รถหรูๆมันอยู่กับคนหรูหรา ส่วนพวกเฮาไทบ้านไปไร่ไปนา เครื่องคูโบต้ายันมาก็สุดแล้ว มีรถคันใหญ่คันแพงแต่บ่มีน้ำใจมันก็ส่ำนั่นล่ะคนเฮา แต่รถอีแตนอีแต๊กอีบางเห็นไทบ้านย่างนำท่งนำท่าเอิ้นฮับกันไปนาได้สบาย ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อปีนเขาลุยห้วยก็บ่ต้องย้านติดหล่มติดตม ต่อให้เอารถสปอร์ตโก้หรูมาแล่นนำท่งนำท่านำไร่นำนาบ้านเฮา มันก็สู้รถอีแต๊กอีแตนอีบางบ้านเฮาบ่ได้ดอก ทางของเฮากับทางของเขามันต่างกัน แล่นกันคนละทางเหมาะกันคนละแบบ สิรถหรูบ่หรูมันบ่เกี่ยว มันอยู่กับที่ว่าคนขับมีน้ำใจให้กันปานใด รถหรูๆมีน้ำใจน่านับถือ แต่หรูหราบ่สนใจคนอื่นมันก็ส่ำนั่นล่ะ รถอีแต๊กอีบางอีแตนมันพาไทบ้านเฮาลุยถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเทิงถนนดวงจันทร์ดาวอังคารมาหลายฟ้าหลายปี ไปไร่ไปนาเฮาสะดวกแบบนี้ บ่มีไผออกรถเก๋งโก้หรูไว้ขับไปนาดอก ใช้รถให้ถืกกับทางถืกกับวิถีมีน้ำใจ ไปช้าๆบ่ต้องฟ้าว อยู่นำไร่นำนาบ่มีไฟแดงบ่มี